ยังคงอยู่ในแบบฝึกหัดที่ 2.13 เหมือนเดิมนะคะ มาต่อกันในหน้าที่ 88 ค่ะ ข้อที่ 5 ค่ะ ในน้ำปลา 1 ลิตร จะมีเกลือแกงผสมอยู่ 223.2 กรัม ถ้าป้าแดงต้องการทำน้ำปลา 35 ลิตร ต้องใช้เกลือแกงกี่กิโลกรัม อันนี้นะคะ โจทย์ถามจำนวนเกลือแกงที่ต้องใช้ในน้ำปลา 35 ลิตรนะคะ แต่ว่าหน่วยเกลือแกงที่ให้มาเป็นกรัมนะคะ แต่โจทย์ถามเป็นกิโลกรัม เพราะฉะนั้นถ้าเราหาออกมาในขั้นแรกแล้วมันได้เป็นกรัม เราต้องมาแปลงหน่วยกรัมให้เป็นกิโลกรัมก่อนที่จะตอบนะคะ มาดูในวิธีทำกันเลยค่ะก็เขียนเลยว่าน้ำปลา 1 ลิตร มีเกลือแกงผสม 223.2 กรัม ถ้าทำน้ำปลา 35 ลิตร ต้องใช้เกลือแกง ก็นำ 35 คูณกับ 223.2 นะคะ อันนี้เราก็ <coughs> เดี๋ยวจะไปคูณกันในกระดาษทดนะคะ 5 2 10 ใส่ 0 ทด 1 5 3 15 บวก 1 เป็น 16 ใส่ 6 ทด 1 5 2 10 บวก 1 เป็น 11 ใส่ 1 ทด 1 5 2 10 บวก 1 เป็น 11 ต่อไปเลข 3 หลัก 10 ค่ะ 3 2 6 3 3 9 3 2 6 3 2 6 หลักหน่วยตรงนี้ใส่ 0 ด้วยนะคะ จากนั้นทำการบวกค่ะ เป็นคำตอบทศนิยม 1 ตำแหน่งนะคะ ได้ 7,812 กรัมนั่นเองแต่เนื่องจากโจทย์ถามเป็นกิโลกรัมนะคะ เราก็จะต้องแปลงกรัมเป็น 1 กิโลกรัมค่ะ ก็เขียนไปเลยว่า 1,000 กรัม เท่ากับ 1 กิโลกรัม จะได้ เราก็เอา 7,812 หารด้วย 1,000 นะคะ หารด้วย 1,000 เปรียบเสมือนว่า ถ้าเขียนเป็นเศษส่วนเนี่ย มันก็จะมีตัวส่วนเป็น 1,000 ใช่ไหมคะ ถ้ามีตัวส่วนเป็น 1,000 แสดงว่าก็ต้องเขียนให้อยู่ในรูปทศนิยม 3 ตำแหน่งนั่นเอง เราก็ถึงมาสรุปดังนั้นนะคะ ดังนั้น ต้องใช้เกลือแกง 7.812 กิโลกรัม ตอบเลขไทยด้วยค่ะ ต่อไปในข้อที่ 6 ค่ะ การชงนม 1 ออนซ์ใช้นมผง 0.63 กรัม ถ้าแม่ต้องการชงนม 6.4 ออนซ์ แม่ต้องใช้นมผงกี่กรัม วิธีทำนะคะ อันนี้เป็นการเพิ่มขึ้นครั้งละเท่ากันหลายๆครั้งนะคะ ก็จะนำมาคูณค่ะ ชงนม 1 ออนซ์ ใช้นมผง 0.63 กรัม ชงนม 6.4 ออนซ์ ดังนั้น แม่ต้องใช้นมผง ก็นำ 0.63 คูณกับ 6.4 นะคะ อันนี้เดี๋ยวเราไปคูณในกระดาษทดค่ะ 4 3 12 ใส่ 2 ทด 1 4 6 24 บวก 1 เป็น 25 6 3 18 ใส่ 8 ทด 1 6 6 3 6 บวก 1 เป็น 37 ตรงนี้ใส่ 0 ด้วยนะคะ จากนั้นเราก็มาบวกกันค่ะ เนื่องจากเป็นการคูณของทศนิยม 2 ตำแหน่งกับ 1 ตำแหน่ง คำตอบออกมาต้องเป็น 3 ตำแหน่งค่ะ ได้ 4.032 กรัมค่ะ เสร็จแล้วค่ะในหน้าที่ 88 เดี๋ยวเราไปรับชมแบบฝึกหัดถัดไปในวิดีโอถัดไปกันเลยค่ะ